แม่ของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง แม่ของพวกคุณเป็นแบบไหน แต่สำหรับฉัน แม่เป็นคนที่โกหกที่สุด ฉันอยู่กับแม่มาตลอด แม่ฉันไม่ใช่คนรวยตั้งแต่ฉันยังเด็กๆ ฉันเห็นแม่ทำงานหนักมาตลอด เรามีเวลาอยู่ด้วยกันในแต่ละวันไม่มากเท่าไหร่ แต่ฉันก็รักและห่วงใยเขาเสมอ ฉันคอยตั้งคำถามต่างๆ กับแม่บ่อยๆ แต่คำตอบที่แม่มักจะตอบกลับมา ฉันสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ความจริง เมื่อฉันเห็นแม่กลับมาจากทำงานในสภาพดูเหนื่อยล้า ฉันถามแม่ว่า วันนี้แม่เหนื่อยไหม แม่จะตอบกลับมาว่า แม่ไม่เหนื่อยเลย งานแม่สบายมาก ฉันรู้ว่ามันคือคำโกหก เมื่อแม่เตรียมอาหารที่ซื้อไม่มากให้ฉัน และเรียกฉันมากินข้าว ฉันถามแม่ว่า แม่ไม่หิวหรอ มากินด้วยกันสิ แม่จะตอบกลับมาว่า แม่ไม่หิวเลย แม่กินมาจากที่ทำงานแล้ว ฉันรู้ว่าแม่หิว และมันคือคำโกหก เมื่อฉันเห็นแม่หน้าซีดเหมือนคนไม่สบาย ฉันถามแม่ว่า แม่เป็นไรไหม แม่ป่วยหรือเปล่า แม่จะตอบกลับมาว่า แม่เป็นอะไรลูก แม่แข็งแรงดี ฉันรู้ว่ามันคือคำโกหก เมื่อแม่มองเห็นฉันกำลังสนใจกับเสื้อสวยๆในตลาด แม่จะถามฉันว่า หนูอยากได้เสื้อตัวนี้ไหม แม่จะซื้อให้ เมื่อฉันถามกลับไปว่า อยากได้ค่ะ แต่แม่มีตังค์เหรอคะ เพราะฉันรู้ว่าแม่มีเงินไม่มาก แต่แม่จะตอบกลับมาว่า มีสิ เงินแม่เพิ่งออก เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ ฉันรู้ว่ามันคือคำโกหก ตั้งแต่เด็กมา ฉันจะได้ยินคำโกหกแบบนี้ของแม่ วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เสมอ แต่พวกคุณรู้ไหม ฉันไม่เคยโกรธแม่กับคำโกหกเหล่านี้ของแม่เลย ฉันรู้ดีทุกคำโกหกของแม่ ไม่ว่าแม่จะอยู่ในห้วงความทุกข์ใจ หรือทุกข์กายขนาดไหน ล้วนหมายถึงต้องการให้ฉันได้อยู่อย่างสุขกาย สบายใจ มากที่สุดเท่าที่แม่จะทำให้ลูกได้ แม่บอกฉันว่า ความยากลำบากของแม่ ไม่ว่ามันจะทำให้แม่เหนื่อยกาย เหนื่อยใจมากเท่าไหร่ แต่มันก็เทียบไม่ได้กับการได้เห็นความสุขของลูกแม่เลย แม่ทำเหมือนกับว่า ชีวิตที่เหลือของแม่ทั้งหมด มันเหลืออยู่เพราะฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันรู้ว่าแม่รักฉันที่สุด มากกว่าสิ่งใดในโลก และฉันก็อยากบอกแม่ว่า หนูก็รักแม่ที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ